ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปกัน ไม่ต้องยิ้ม พอ แกะ มันสามารถใส่น้ำได้ด้วยนะคะ ปั๊บปั๊บปั๊บพอ เดี๋ยวเราจะเอาปลาลงกันเลยนะคะอ่ะ
มีปลาด้วย ประกบเก็บกับ
<laughs> ประกอบเบ็ดกันนะครับ
ประกบเบ็ดกันนะครับ
ชิบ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  อย่าพึ่งสิบูด้า อียะอะ
โอ้ตกปลาได้ด้วยเหรอ
ที่จะเรียกร้องความสนใจปลา ปลาปลา แมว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 
ตกปลาได้แล้ว
ที่แล้ว ประกอบแรก
ตอนนี้เราจะมาทำอะไร
ปลากระ ทำอะไรล่ะ นี่เรามีสาย USB สำหรับเสียบไฟด้วยนะคะ
อ๋อ มันมีไฟด้วย
มันจุ๊บกัน ออกมา
ตกปลาได้ด้วยครับ
ปลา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 เจ้าปลาเจ้าปลาเจ้าปลาอ้าว ไม่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย